สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะ แม่บักหล่าพาม่วนมาอีกแล้วคือเก่าเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้มากับอากาศค่อนข้างสิ เย็นสบายไปฮอดหนาวค่ะ เพราะว่าลมค่อนข้างสิแรง อากาศหนาว กลับมาอีกระลอกหนึ่งแล้วค่ะ อยู่แถวบ้านค่อนข้างสิเย็นค่ะ มากับความสวยความงามเด้อค่ะ มื้อนี้ขออนุญาต เอาของดีมาฝากค่ะ ว่านกวักนางพญามหาเศรษฐีเพิ่นว่าเนาะค่ะ ด้วยความที่แม่บักหล่าเป็นแม่ค้าค่ะ ก็เลย อันนี้ขออนุญาตบอกก่อนเด้อค่ะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ แม่บักหล่าเป็นแม่ค้าก็เลยสรรหาต้นไม้มงคลว่านมงคลที่เอามาปลูก เพราะว่า เฮาแบบเสริม การค้าด้วยการแบบ เขาเอิ้นว่าเป็นเมตตามหานิยมเนาะค่ะ กวักนางพญามหาเศรษฐี เพิ่นขึ้นชื่อว่าเป็น ว่านในกลุ่มของว่านที่เป็นเมตตามหานิยม เชื่อกันว่าผู้ใดผู้เพิ่นปลูกแล้วออกดอก แล้วก็เอาผ้าแพรสีขาวตัวนี้มาปลูกมาผูก แล้วก็ ขอพรก็สิสมปรารถนาตามที่ผู้ปลูกขอเนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวาสนาของผู้ปลูกนำ แต่ว่าแม่บักหล่าก็บ่ถิ้มเนาะค่ะ เพราะว่าเราปลูกด้วยความเชื่อแล้วก็ความศรัทธา ก็เลยเอามาฝากค่ะ อันนี้ก็สิเป็นกวักพญามหาเศรษฐีที่แม่บักหล่าได้มา สรรหาแรกๆเริ่มแรกก่อนเนาะค่ะ อันนี้คือว่า จากเดิมที่ บ่รู้ บ่มีความรู้เกี่ยวกับว่านเนาะค่ะ แต่ว่าด้วยเจ้าของเป็นแม่ค้า ผันเป็นแม่ค้า ออกจากงานประจำ ปลดแอกเจ้าของแล้วก็มาเป็นแม่ค้า เป็นนายเจ้าของเนาะค่ะ มันก็เลยด้วยความต้นเดิมก่อนเจ้าของเป็นคนมักอยู่แล้ว แม่บักหล่าเป็นคนมักปลูกสารพัดอยู่แล้วซี้นะค่ะ บัดนี้ด้วยความที่พอแต่มื้อหนึ่งเรามาเป็นแม่ค้าเป็นนายเจ้าของแล้วก็เลยแบบสรรหาเอาต้นไม้มงคลมาปลูกเพื่อสิได้แบบเป็นเมตตามหานิยมซี้นะ หนึ่งในนั้นก็สิเป็นกวักพญามหาเศรษฐีสรรหามาปลูกค่ะ อันนี้ได้มาจากเพจขายว่านเพิ่นค่ะ หัวหนึ่งเพิ่นขายให้หัวละ250 บาทค่ะ เป็นกวักพญามหาเศรษฐี อันนี้เอามาให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ แรกเดิมที่นี่แม่บักหล่าได้มาหัวหนึ่งใช้เวลาปลูกอยู่ประมาณ5-6 ปีค่ะ 6 ปีเกือบ6 ปีได้ เพิ่นกำลังสิเริ่มแตกหน่อให้อยู่ประมาณ2หน่อใหญ่แล้วก็หน่อน้อยกำลังสิแตกออกมาค่ะ เพราะว่าเดิมที่นี่แม่บักหล่าสิได้หัวหลักๆเพิ่นนี่หัวแรกๆเพิ่นนี่ค่ะ หัวเนี่ย เอามาปลูก ลักษณะหัวเพิ่นสิเป็นคือหอมหัวใหญ่นะคะ หอมหัวใหญ่แล้วมาปลูก ดิน เพิ่นตามที่แบบว่าเขาไปศึกษาในข้อมูลเพิ่นเนาะค่ะ เพราะว่าก่อนที่สิหามาปลูกแม่บักหล่าสิเข้าไปศึกษาข้อมูลเบิ่งค่อนข้างที่สิแบบ ก่อนสิหามาปลูกซี้นะ เพิ่นบอกว่าให้ปลูกอย่าให้ต่ำกว่าเข่า เพิ่นว่า แล้วก็ดินที่มาปลูกต้องเป็นดินตากแห้งสะอาด มีอิฐมีปูน มีเศษอิฐผสม เอาไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเอามาปลูก เพิ่นว่าดินสะอาด บัดทีนี้ก็คือว่าเวลา เรารดน้ำ ก่อนสิรดน้ำนี่ ก็สวด ด้วยคาถา มิถิยาโนมหาลาโภโหตุภวันตุเม 3จบหรือ9จบเนาะค่ะ จึ่งค่อยรดน้ำ สวดแบบสวดคาถาในใส่น้ำซี้นะค่ะค่อยรด บ่แม่นรดน้ำทั่วไปเดะค่ะ ต้องสวดคาถาก่อนจั่งค่อยรด แต่ก็คือว่าเนาะค่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของบุคคลเนาะค่ะ สิให้เบิ่ง หลังจากที่ปลูกมา5 ถึง 6 ปี ดีใจแรงหลายค่ะ อันนี้แม่บักหล่าเฝ้ามา แบบ เห็นแล้วแบบมื้อหนึ่งเพิ่นแทงช่อดอกมาให้เบิ่ง ก็สิให้เบิ่งช่อดอกก่อนนะค่ะ ก่อนสิเว้าให้ฟัง อันนี้ลักษณะกลีบช่อดอกเพิ่นค่ะ งามงามค่ะ แล้วก็หอม ลำช่อดอกเพิ่นขึ้นมา เพิ่นสิมีอยู่หนึ่งช่อดอก เพิ่นสิมีอยู่ อันนี้เพิ่นสิให้ดอกอยู่7ดอกค่ะ บานเต็มที่ละ3ดอก แล้วสิให้เบิ่ง หอมค่ะ เวลาเราอยู่ใกล้ๆนี่สิกลิ่นหอม หอมคือดอกบัวเลยค่ะ หอมอ่อนๆค่ะ หอมแบบ หอมนวลๆอ่อนๆ แต่ยอมรับเลยว่าดอกเพิ่นนี่งามแรงค่ะ ตั้งแต่ปลูกว่านมานี่ ตัวนี้ค่อนข้างสิงามค่ะ เพิ่นสิแตกต่างจากว่านสี่ทิศทั่วไปเด้อค่ะ เกสรเพิ่น อันนี้ เกสร ลักษณะกลีบเกสร กลีบเพิ่นสิเป็นกลีบ บางๆ อู้งามแรงค่ะ กลีบบางๆ แล้วก็สิมีแบบ เบิ่งเผินๆสิเป็นคือไข่มุกอะค่ะ เป็นเหลื่อมสลับคือไข่มุกอะค่ะ อันนี้สิให้เบิ่งดอกตูมเพิ่น มันคือบ่ชัด เพิ่นคือบ่ชัด อันนี้สิเป็นลักษณะกลีบดอกตูมเพิ่นเด้อค่ะ เพิ่นสิขึ้นมาเป็นช่อตูมก่อน แล้วบัดนี้พอแต่เพิ่น ไอ้ช่อนี่เพิ่นแตกออกเพิ่นก็สิเป็นกลีบ ที่เพิ่นหุ้มดอกไว้นะค่ะ พอแต่เพิ่นแตกออกปึ๊บ ข้างในเพิ่นก็สิมีกลีบ มีดอกน้อยๆขึ้นมา อันนี้นี่ใช้ เวลาบานน่ะค่อนข้างสิโดนแรงค่ะ ดอกตูมนี่ ก่อนสิขึ้นจากดอกตูมตัวนี้ก่อนสิมาบานนี่ใช้เวลาเป็นอาทิตย์เลยเดะค่ะ ไอ้ช่อนี่หลังจากที่เพิ่นเริ่มแทงช่อขึ้นมาแรกๆเนี่ย เพิ่นสิใช้เวลาบาน เริ่มตั้งแต่แรม1ค่ำเดือนยี่เนาะค่ะ แรม1ค่ำเดือนยี่ บานดอกแรกนี่ บานตัวเนี้ยดอกแรกที่เพิ่นบานค่ะ ดอกแรกนี่บานขึ้น1ค่ำเดือน3เลยค่ะ แบบยอมรับเลยว่าเพิ่นใช้เวลาบานดนแฮง แต่ว่าก็แปลกตรงที่ว่าเพิ่นบานมื้อข้างขึ้น1ค่ำพอดีนะคะ เป็น1ค่ำเดือน3พอดี จากแรม1ค่ำที่เพิ่นแทงช่อดอก จนฮอดดอกแรกที่บานน่ะขึ้น1ค่ำเดือน3สุดยอดแฮง บัดเพิ่นก็เริ่มบานมาเรื่อยๆบานเรื่อยๆ อันนี้ก็ ใช้เวลาบานค่อนข้างสิดน แม่บักหล่าว่าเบิ่งทรงนี่ ตลอดเดือนมกรานี่ เพิ่นยังสิบานให้ได้ชมอยู่ค่ะ อันนี้ก็คือความสวยความงามเนาะค่ะ ดอกเพิ่น ปลูกมา5 ถึง 6 ปีค่ะ เพิ่นออกดอกให้ชื่นชม แม่บักหล่าก็หวังว่าได้ปลูกด้วยความเชื่อนะคะ ความเชื่อ โดยบุคคลเด้อค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อค่ะ ปลูกไว้ด้วยความเชื่อก็บ่เสียหายหลาย เป็นอีกว่านหนึ่งที่ค่อนข้างสิหายากเพิ่นว่าค่ะ กวักนางพญามหาเศรษฐี เพิ่นว่าเมื่อออกดอกแล้วให้ผู้ปลูกเอาผ้าแพรสีขาวมาผูกรับขวัญแล้วก็ขอโชคนะคะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ผูกผ้าแพรรับขวัญแล้วก็ขอโชคค่ะ เป็นอีกหนึ่งความสุขนะคะ ความสุขแล้วก็ เป็นอีกหนึ่งความสุขของผู้ปลูก แล้วก็อีกหนึ่งความสุขของผู้ปลูก แถมด้วยความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ปลูกด้วยความเชื่อแล้วก็ความศรัทธา แล้วก็เอาของสวยของงามคือเก่าเด้อค่ะ มาฝากแล้วก็ของมงคล อันนี้ค่ะ กวักนางพญามหาเศรษฐี งามแฮงค่ะ ยอมรับงาม กลีบดอกเพิ่นสิเป็นหยักนิดนึงค่ะ เป็นริ้ว เป็นริ้ว เป็นริ้วหยักนิดนึงเด้อค่ะ เดี๋ยวสิหมุนให้เบิ่ง หอมหอมค่ะ อยู่ใกล้ๆนี่หอม กลิ่นดอกเพิ่นสิหอมอ่อนๆ ไอ้นี่ก้านดอกเพิ่นเอนเด้อค่ะ ก้านดอกเพิ่นแบบด้วยความที่แบบลมแฮงซี้นะคะ แม่บักหล่าย้านเพิ่นหัก ก็เลยเอาไม้ มาดามต้นเพิ่นไว้ค่ะ มาดามก้านดอกเพิ่นไว้ ย้านลมเป่าหักค่ะ สวยงามอย่างคักเลยค่ะ กลีบสีขาวเป็นริ้วหยัก อันนี้มองด้วยตาเปล่าเนาะค่ะ พอดีว่ากล้องโทรศัพท์บ่คือตาเปล่าเราเนาะ กลีบดอกเพิ่นน่ะ สิเป็นแบบขาวนวลๆแล้วมีเหลือบ เหลี่ยมๆนิดนึง คล้ายๆ อารมณ์คล้ายๆคือเรา เบิ่งเปลือกไข่มุกอะนะคะ อันเนี้ยสิเป็นเหลือบขาวนิดๆอะค่ะ หอมแฮง หนึ่งช่อดอกมีอยู่7ดอก หนึ่งช่อมีอยู่7ดอกค่ะ บานละ3เหลืออยู่4ดอกค่ะ สวย อันนี้อย่าสงสัยเด้อค่ะ ไม้เสียบลูกชิ้นเสียบไว้เฮ็ดหยัง เสียบไว้กันแมวค่ะ แบบว่าแมวเพิ่นมักเข้ามานอนขดจั่งซี้นะค่ะ แมวน้อยเพิ่นมักเข้ามานอนขด บางเทื่อเพิ่นเข้ามานั่งมานอนมาทับมาเหยียบในต้นไม้ ต้นไม้ก็เสียหายเนาะค่ะ แม่บักหล่าก็เลยใช้วิธีด้วยการเอาไม้เสียบลูกชิ้นมาเสียบไว้ บ่ให้เพิ่นเข้ามารุกล้ำ บ่ให้ว่านเสียหายเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ อันนี้เพิ่นว่าเป็นว่านกวักนางพญามหาเศรษฐี จากเพจขายว่านเด้อค่ะ คันแม่นพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้ว่านเอาไปปลูก ว่านที่หายากก็ลองเข้าไปเบิ่งในเพจเพิ่นก็ได้เด้อค่ะ เพจขายว่าน เพิ่นสิเอาว่านต่างๆที่ค่อนข้างสิหายาก สำหรับผู้ที่มักปลูกมักสะสม เอามาขายให้เนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่บักหล่าพาม่วนก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมคือเก่าเด้อค่ะเด้อ แม่บักหล่าพาม่วนกราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ